อร่อยอร่อยอร่อย ก๊อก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  อร่อยอร่อยแซ่บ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  เอากินกันลูกอ่ะ กินได้ลูกกิน แล้วที่ยืนอยู่นั่นน่ะไม่หิวเหรอลูก หรือเปลี่ยนกันมากินอ่ะ วันนี้จะพามาให้อาหารไก่ จะพามาให้อาหารไก่นะคะ ฝนตกอากาศเย็นสบายสบายไหมคะ สาวๆ มาเรามากินกล้วยกัน <coughs> เอากล้วยมาให้กิน เอากล้วยมาให้กิน นี่ยัมมี่ยัม <coughs> เอากล้วยมาให้กิน เอากล้วยมาให้กิน นี่ยัมมี่ยัม เมื่อคืนนี้ฝนตก <coughs> วันนี้อากาศเย็นสบายเนาะ ไม่ร้อนกันแล้ว อร่อยกันใหญ่เลยหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวให้ใหม่นะ เดี๋ยวให้ใหม่นะคะ ก็ ใจเย็นใจเย็นยัมมี่ยัมมี่ อร่อยแซ่บๆอร่อยกันใหญ่เลยหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวให้ใหม่นะ เดี๋ยวให้ใหม่นะคะ ก็ ใจเย็นใจเย็น สวัสดีค่ะสาวๆ สวัสดีค่ะสาวๆเป็นไงบ้างคะ เมื่อคืน มา กินกล้วยกัน โอ้กินใหญ่เลยหิวใช่ไหมลูก จ้ารู้แล้วเป็นสาวแล้วโอ้เดี๋ยวตก ก๊อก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  นั่นอร่อยอร่อยอร่อย ยัมมี่ยัมมี่ อร่อยแซ่บแซ่บ กินได้ลูกกิน แล้วที่ยืนอยู่นั่นน่ะไม่หิวเหรอลูก หรือเปลี่ยนกันมากินอ่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มารับชมไก่ สาวๆก็ดี กินก็แซ่บแซ่บ แบบนี้ลูกสาวโตเป็นสาวกัน พึบพับพึบพับเลยเนาะเอาแล้วโอ้เดี๋ยวตก ก๊อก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  ค่ะ วันนี้จะพามาให้อาหารไก่ จะพามาให้อาหารไก่นะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตก วันนี้อากาศเย็นสบายเนาะ ไม่ร้อนกันแล้ว เอาน่ารักน่ารักสวยๆไก่สวยๆบ้านนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย ก๊อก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  ทำไมไม่เข้ามากินนะลูก เย็นเดี๋ยวให้ อ่ะ ใจเย็นๆ อากาศก็ นั่นอร่อยอร่อยอร่อย ก็ดี กินก็แซ่บแซ่บ แบบนี้ลูกสาวโตเป็นสาวกัน พึบพับพึบพับเลยเนาะ ก๊อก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  ก๊อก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  อร่อยอร่อยแซ่บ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  เอากินกันลูกอ่ะ เอากล้วยมาให้กิน เอากล้วยมาให้กิน นี่ยัมมี่ยัม มา กินกล้วยกัน โอ้กินใหญ่เลยหิวใช่ไหมลูก จ้ารู้แล้วเป็นสาว น่ารักน่ารักสวยๆไก่สวยๆบ้านนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย อันนั้นเปลือก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มารับชมไก่ สาวๆ <coughs> เอากล้วยมาให้กิน เอากล้วยมาให้กิน นี่ยัมมี่ฝนตก อากาศเย็นสบายสบายไหมคะ สาวๆ มาเรามากินกล้วยกัน กินได้ลูก กิน แล้วที่ยืนอยู่นั่นน่ะ ไม่หิวเหรอลูก หรือเปลี่ยนกันมากินอ่ะ มา กินกล้วยกัน กินใหญ่เลยหิวใช่ไหมลูก จ้ารู้แล้วเป็นสาว มา กินกล้วยกัน กินใหญ่เลยหิวใช่ไหมลูก จ้ารู้แล้วเป็นสาว มา กินกล้วยกัน กินใหญ่เลยหิวใช่ไหมลูก จ้ารู้แล้วเป็นสาวยัมมี่ยัมมี่ อร่อยแซ่บๆเหลืออีกหน่อยนึง กินให้หมดก่อนลูก ก๊อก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  วันนี้จะพามาให้อาหารไก่ จะพามาให้อาหารไก่นะคะ ฝนตกอากาศเย็นสบายสบายไหมคะ สาวๆ มาเรามากินกล้วยกัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มารับชมไก่ สาวๆแล้วโอ้เดี๋ยวตก ก๊อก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  กินได้ลูกกิน แล้วที่ยืนอยู่นั่นน่ะไม่หิวเหรอลูก หรือเปลี่ยนกันมากินอ่ะอร่อยกันใหญ่เลยหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวให้ใหม่นะ เดี๋ยวให้ใหม่นะคะ ก๊อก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 ใจเย็นใจเย็นเอาแล้วโอ้เดี๋ยวตก ก๊อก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  อันนั้นเปลือก เอากล้วยมาให้กิน เอากล้วยมาให้กิน นี่ยัมมี่ยัม ก๊อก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  ทำไมไม่เข้ามากินนะลูก ก๊อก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  อร่อยอร่อยแซ่บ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  เอากินกันลูกอ่ะ เหลืออีกหน่อยนึง กินให้หมดก่อนลูก ก๊อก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  มา กินกล้วยกัน กินใหญ่เลยหิวใช่ไหมลูก จ้ารู้แล้วเป็นสาวยัมมี่ยัมมี่ อร่อยแซ่บๆ กินด้วยลูก กิน แล้วที่ยืนอยู่นั่นน่ะ ไม่หิวเหรอลูก หรือเปลี่ยนกันมากินอ่ะ เอาน่ารักน่ารักสวยๆ ไก่สวยๆ บ้านนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย เมื่อคืนนี้ฝนตก วันนี้อากาศเย็นสบายเนาะ ไม่ร้อนกันแล้ว เย็นเดี๋ยวให้ อ่ะ ใจเย็นๆ อากาศก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มารับชมไก่ สาวๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มารับชมไก่ สาวๆ ยัมมี่ยัมมี่ อร่อยแซ่บๆ อร่อย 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 ยัมมี่ยัมมี่ อร่อยแซ่บๆ เย็นเดี๋ยวให้ อ่ะ ใจเย็นๆ อากาศก็อร่อยไหม แซ่บแซ่บ